อู้หู Yeah, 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 yeah. เอ้ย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 บายาดาบาอาจจะเป็นแค่หมอกขาวก็ขอให้เราได้เข้าใจ อาจเป็นเพียงความมืดมิดที่ไม่ยึดติดอยู่ใช่ไหม หากว่าเรามีความฝันก็ขอให้เราต่อสู้ไป จะหากว่าใครมีจุดหมายความฝันคงอยู่อีกไม่ไกล ไม่ว่าจะขาวหรือดำก็แค่เส้นทางไป แต่อยากจะบอกอะไรไหมเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ ด้วยสองแพร่ง
ตอนนี้ พอมาถึงนี่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า เจอเด็กนักเรียนเต็มเลยเขากำลังจะพากันไปที่
หมู่บ้านกะเหรี่ยง
หมู่บ้านกะเหรี่ยงครับแล้วไปพาเด็กปฐมวัยเนี่ยไป ศึกษาธรรมชาติ
แล้วลุงตั๋นอยู่ไหนครับต้า
ลุงตั๋นขับรถอยู่เนี่ยฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงตั๋น นี่ครับนี่คือพวกเด็กๆที่กำลังจะไปและมีพี่ๆสตาฟเขาอยู่ตรงนู้น
ใครไม่ได้เตรียมขวดน้ำดื่มบ้าง จ้องหมอหมีอุ้ยคุณหนู พร้อมแล้วเอาอย่างต่อแฮม อุ้ยตื่นเต้น
คุณลุงตั๋นสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างคุณลุงสบายดีนะครับ
สบายดีน้อง
อ่าวันนี้จะไปไหนกันนะคุณลุง
วันนี้จะพาเด็กๆขึ้นไป ดูหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านของแม่ลงชนเผ่า
ครับ
ไปเรียนรู้เรื่องวิถี ของชนเผ่าส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ไปดู ภาพความเป็นอยู่
อืมความเป็นอยู่
ชุมชนเขาแล้วก็มีส่วนหนึ่งคือป่าที่เขาดูแลอยู่
เด็กๆที่ไปกับเรานี่เด็กชั้นไหนบ้างครับคุณลุง
ก็จะมีป สี่ป สี่ป ห้าป หก สามป
อืมเป็นช่วงเยาวชนเลยบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเด็กนักเรียนเขาเตรียมตัวถึงไหนละ
เนาะ
ทางนู้นเลยฮะ
รู้หรือยังว่าจะไปไหนกันเดี๋ยวนี้
ตอนนี้น้องเขากำลังจะขึ้นรถและเดินทางไปที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ ดูแล้วบรรยากาศสนุกสนานมากเลยครับผม มีทั้งอาจารย์มีทั้งพี่สตาฟ ตอนนี้กำลังเข้าแถวแล้วก็เราจะใช้รถ แบบนั้นเดินทางกันไปครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วย เดี๋ยวลองไปดูวิวธรรมชาติระหว่างทางครับว่ามันสวยงามไหม
สามสองหนึ่ง
ผมว่า มันแน่นอน
เราจะไปแล้วพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
รู้ไหมว่าเขาจะพาไปไหน
แหม
ไปเข้าค่ายไปกลับต่างหาก
ไปที่ไหนครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ค้างครับ
ไปไหนครับ
ยังไม่รู้ครับ
เข้าป่า
ครับ
เข้าป่าบ่อยไหม
เออ ปี ปีที่แล้วก็ได้เข้า ไปเข้าค่ายแล้วค้างเลยครับ แต่ แต่ปีนี้ไม่ค้างครับ
สัตว์เฟกเอฟเฟกสลิงเฮ้
ไม่ใช่ตัดเด็กเอฟเฟกต์ไปลิง
สัตว์เด็กเอฟเฟกสลิงเฮ้ถูกแล้วครับ
ถูกแล้ว
สัตว์เด็กเอฟเฟกสลิง เราเจอมาหมดแล้วครับแต่ว่า ความที่ สิ่งที่ยากมันน่าจะอยู่ที่การนำเสนอมากกว่าครับว่านำเสนออะไร เด็กๆน่ารักครับเดี๋ยวดูครับว่า เป็นยังไงบ้าง มาบ้างครับเราจะรู้ว่า it's cool man อืม
คู่ ผมมาที่นี่แล้วผมนึกถึงเพลงนี้ไว้หน่อง
เพลงอะไรครับ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กดีแต่มีนะ
หนึ่งนับถือศาสนา
ศาสนา จะจะ
นั่นไง
เออ
มัน
มันมันจำไม่ได้ด้วย
ไง
เออเลยวัยเด็กมานานละ
เสาวอมันพังหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นมันปากกาปากกาเช็ดหน้าเลน
เดี๋ยวเราจะเดินทางโดยรถของคุณลุงตั๋นนะครับชมรมสื่อความหมายธรรมชาติ
โอเคเข้าไปนั่ง
ให้พี่เขา
ไปต้าต้า
ให้พี่เขาวิ่งตามก็ได้ครับ
ต้าครับเดี๋ยวตามไม่ทันขึ้นข้างหลังใช่ไหม
ไปเปล่าเนี่ย พี่ต้าถามว่าผมมีวอลเปล่า เขาจะกินไอติมเหรอพี่
ไม่ใช่
งาน
ลุงตั๋นซิ่งใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เราจะตามเขาก่อน
<laughs> แล้วอย่างที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในตรงบัตน้ำบ่อหลวงได้นี่เพราะว่ายังไงครับคุณลุง
คือครูเขาสนใจเรื่องกิจกรรมที่ลุงเอามาลงไง
อืม
ลุงก็เน้นอยู่สี่เรื่องใช่ไหมเรื่องดินเรื่องน้ำป่าไม้สัตว์ป่าเนี่ยลุงก็เน้นตรงนี้ นี่พอผู้บริหารเขาผอเขา เขาสนใจเรื่องนี้ด้วยทำอยู่แล้วไง
ครับ
ก็เลยไปกันป่าเล็กในเมืองใหญ่แหละ
ครับปลาเล็กเมืองใหญ่
ทำกิจกรรม เออนั่นแหละ เอามาทำกิจกรรมต่อเนื่อง
แสดงว่าทางโรงเรียนเขาเขาสนับสนุนอยู่แล้วนะ
เต็มที่อยู่แล้ว
เรื่องเรื่องเด็กตรงนี้
ทางผู้บริหารเขาเอาเต็มที่อยู่แล้ว
อืมเราก็เข้ามามีส่วนร่วม
ทั้ง ครับ
ให้มันสมบูรณ์ขึ้น
อ่าครับ
เราเดินทางออกจากโรงเรียนวัดอ่าวัดอะไรวะ บ่อหลวง เออวัดน้ำบ่อหลวง ออกมานั่งโดยสารมากับรถกระบะของคุณลุงเลยนะครับ
แล้วกลางคืนเนี่ยฝรั่งมันเดินเต็มแล้วหนูนะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าวันแรกนะเราต้องการให้เด็กรู้จักความเป็นมาของของชุมชนในอดีตอะ รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของชุมชนตัวเองใช่ไหม มันมีอะไรที่หายไปจากชุมชนเราเองใช่ไหม
อือฮึ
น้ำหายไปไหมสัตว์ป่าเออมันหายไปเพราะอะไร
ครับ
เออ
ตรงนี้คือน้ำมันเซาะตลิ่งพังหมดเลยเหรอครับหรือเพราะว่าอะไรเขาดูดทรายตรงนี้เหรอ
ส่วนหนึ่งนะที่บอกว่าเป็นทรายเหมือนกันส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งของเรายังเห็นเนี่ยมันไม่มีต้นไม้แล้วอะ
ครับ อันนี้ก็คือเรามาอธิบายให้เด็กๆเขาเห็นเลยว่าเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดผลกระทบแบบนี้
ใช่ ถ้าน้องก็มาเห็นของจริงที่เราเล่าเราเรื่องเล่าเรื่องต่างๆมันก็ ถ้าเราเราพูดไม่ได้เห็นภาพเห็นคล้ายๆน้องมาเห็นของจริง
ครับ อันนี้คือน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อเมื่อก่อนน่ะน้ำมันไหลฝั่งนี้
อ่า
แต่ตอนเนี้ยมัน ถล่มทลิง
น้ำน้ำมันเปลี่ยนทิศเพราะว่าเขาดูดทรายตรงนู้น
ใช่
อย่างกลุ่มอายุที่น้อยสุดนี่
ก็ป สี่
ป สี่
รักเธอที่รัก
ไอ้รักเธอที่รักอะเข้าใจไอ้หอหีบสองตัวนี่คืออะไรวะ
ผลตอบรับในการออกค่ายเนี่ยมันมันต่างกันไหมครับช่วงอายุ
แน่นอน
แน่นอน
การเรียนรู้ของเด็กนะ เหมือนเหมือนกับเป็นการปูพื้นฐานอะ
ครับ
พื้นฐานก่อนที่จะไปทำต่อยอดในเรื่องของค่ายระบบค่ายอีกรอบหนึ่ง
เขาจะเข้าป่าเลยเหรอพี่ต้า
น่าจะ กึ่งๆอ่ะ เอาผลขี้เหรอ
ทานอย่างเงี้ย
ใช่
คือมนุษย์ก็ไปเอาเปรียบธรรมชาติถูกไหม
นึกนึกถึงตัวเองอย่างเดียวอะ
อ่าใช่ใช่
ไม่ถึงชีวิตอื่นใช่ไหมคุณบอกได้ยังไงคุณบอกว่า ป่าปลูกได้
อืม
สัตว์ป่าก็เพาะพันธุ์ได้อย่างเงี้ย
อือฮึ
จริง ๆ แล้วโดยตามระบบธรรมชาติเนี่ยมันมันมันทำคุณทำได้ง่ายๆเหรอ คุณทำระยะชั่วอายุคุณทำคุณทำได้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคุณสร้างป่าได้ไหมระดับอายุคุณน่ะ
มันเหมือนเป็นข้ออ้าง
เออ
อยากจะบอกอะไรไหมเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ ด้วยสองแรง